บอกแหวกทางขวา
อ๋อไม่เป็นไร หนูบอกว่าพี่อั้นหนูเตี้ย
แหวกแหวกกลางหน่อยข้างหลังมา
โอเคครับ
หัวคนดู
ครับผมขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ระยองนะครับ เอฟ ซี ระยองคิดถึงขอบคุณครับ เอฟ ซี ระยองหนูแม่เอครับ โอเคครับ อะไรนะเดีย ว่าเพลงอะไรนะ เดี๋ยวค่อยร้อง โอเคไหมห้ามร้องไห้ขอบคุณครับแม่ จ้ะ โอเคครับขอบคุณครับ บางคนผมมาเจอครั้งแรกเลยวันนี้นะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแม่ ถักเองเลยนะเนี่ยใช่ไหม ขอบคุณครับทำด้วยใจนะ หนูว่าทำด้วยมือมากกว่านะครับแบบนี้ ขอบคุณครับ
เขาหมายถึงความตั้งใจ
อ๋อใจมีกิฟต์อีกด้วยขอบคุณครับ
อ่ะได้ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางๆนี่เดี๋ยวของว่าบริหารนะครับแหวกแหวกแหวกเว้นช่วงมาสักนิดนึง
อ่า ตรงกลางใครที่มาอะไรแล้วหนูว่ารบกวนหลีกซ้ายหลีกขวาสักนิดนึงนะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะแหม่มปลาร้าครับแหม่ม